ฐฐาน12อย่างที่บอกไปรุ่นนี้เขาไม่ธรรมดาเลยเขามี detail ในการปักตัวเลื่อมนะคะเป็นการใช้เครื่องเย็บเข้าไปที่ตัวผ้านะคะจะเป็นเลื่อมใสๆค่ะสีตามตัวเสื้อเลยนะคะไม่โป๊ะนะคะไม่โป๊ะนะหมายถึงว่าไม่ดูเยอะจนเกินไปนะคะแต่เพิ่มความสวยมิติให้กับตัวเสื้อ มากๆเลยนะคะเนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวนะคะที่เป็นงานสีล้วนและปักตัวเลื่อมเข้าไปที่ตัวเสื้อจะมีแค่รุ่นนี้เลยและเป็นรุ่นที่ขายดีมากตั้งแต่ของเข้ามาค่ะ ขายออกเยอะมากๆนะคะซึ่งรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด6สีด้วยกันค่ะสีที่นาถืออยู่เนี่ยเขาจะเป็นออกสีฟ้าอมเทานะคะจะเป็นออกฟ้าอมเทานะแต่ยังมีความสีฟ้าที่แบบสวยอยู่นะคะรุ่นนี้น่าเชียร์มากๆจริงๆเพราะว่าใส่ออกมาคือสวยแน่นอนนะคะแล้วก็ สีชมพูชมพูก็สวย นะคะ ชมพูก็สวยนะคะชมพูก็สวยนี่เดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆคือสีเขาสวยด้วยนะลูกค้าสีชมพูเนี่ยเขาจะเป็นสีชมพูออกอ่อนๆนะคะจะเป็นชมพูอ่อนๆแบบสีน่ารักเลยจริงๆสีรุ่นนี้ น่ารักทุกสีเลย เป็นสีที่น่ารักทุกสีเลยค่ะนะคะรุ่นนี้ 1,550 บาทนะคะอะไรนะคะ1,550 บาท
2 5 3 4 1
สีน้ำตาลไหมอ๋อสีน้ำตาลมาแล้ว 1,550 บาทนะคะ 1,550 บาทค่ะรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ไม่แพงเลยนะลูกค้านะเทียบกับงานที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะตัวเสื้อนะคะมีความสวยเงามาก นะคะตัวผ้ามีความเป็นเนื้อเงานะคะรุ่นนี้นะ สีชมพูนะคะสวยหวานนะคะสีเขียวมาดูสีเขียวบ้าง สีเขียวเขียวนี้สีเขียวโอลิฟนะคะสีเขียวก็สวยเหมือนกันลูกค้านี่เดี๋ยวเราให้ดูงานสีเขียวใกล้ๆนะคะนี่ นะคะทุกตัวอย่างที่บอกไปคือมีติดตัวเลื่อมหมดเลยนะคะนี่อันนี้คือสีเขียวนะคะสีเขียวทรงเสื้อเป็นทรงแบบว่าใส่ได้ง่ายมากๆสาวๆใส่ได้เยอะมากๆเพราะว่าตัวคอเป็นคอกลม แล้วก็กระดุมด้านหน้านะคะส่วนแขนก็บอกตรงลงมาธรรมดาเลยนะคะเป็นทรงที่คลาสสิกมากๆเลยค่ะนะคะไม่ได้แบบว่า เยอะจนเกินไปเนาะคือสามารถใส่ได้หลายลุคแล้วก็หลายงานมากๆแน่นอนนะคะสีที่ขายดีมากๆนะคะสีที่ขายดีมากๆนะคะ เจอแล้วอยู่นี่สีมะนาว นะคะ สีที่ขายดีมากๆคือสีน้ำตาลนะคะ คือสีน้ำตาลนะคะ คือสีน้ำตาลนะคะนี่ ค่ะ เดี๋ยวเราขอติดกระดุมแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้สวยๆ ได้อยากให้ลูกค้าดูแบบว่างาน นะคะ ให้สวยๆนะคะ สีน้ำตาลเนี่ยคือขายดีมากเลย นะคะ เป็นสีที่แบบใส่ได้ง่ายมากๆค่ะ สีนี้นะ ใครยังไม่เคยมีเสื้อสีน้ำตาลนะคะ รุ่นนี้ดาแนะนำเลยนี่ อันนี้คือสีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลก็สวยนะคะ น้ำตาลออกเยอะมากนะคะ วันนี้นะคะ เชื่อว่าสีนี้ลูกค้าอาจจะมีไม่เยอะแน่นอนนะคะ หลายท่านยังไม่มีนะคะ ตัวนี้คือสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีขาว นี่ อันนี้คือสีขาวค่ะ สีขาวนะคะนี่ สีขาวจัดไปเลยค่ะ งานสวยมากนะคะ สีขาวงานสวยมากนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ สีขาวค่ะ รหัสฉอชิงทอฐาน12ฉอชิงทอฐาน12ค่ะดาไม่อยากให้ลูกค้าพลาดรุ่นนี้เลย เพราะว่ามันสวยจริงนะคะ สวยจริงๆนะคะ รุ่นนี้นะ สีขาว สีน้ำตาลได้เลยนะคะ นี่ หรือถ้าชอบสีฟ้าอมเทานะคะ จัดไปเลยค่ะ อันนี้คือสีฟ้าอมเทานะคะ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งค่ะ สีเขียวมะนาว ตัวนี้คือสีเขียวมะนาวค่ะ เขียวมะนาวนะคะ เขียวมะนาวนะคะ ก็อันนี้คือสีเขียวโอลิฟนะคะ สีเขียวต่างกันนะ อันนี้คือสีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวโอลิฟนะคะ แล้วก็ สีชมพูค่ะ สวยหวานนะคะ สีชมพูก็คือสวยหวานมากเลยนะคะ คือสวยทุกสีเลยค่ะ ลูกค้า ดาเชียร์เลยนะ รุ่นนี้ดาลดถูกด้วยนะ วันนี้ดาลดให้ 1,450 บาทค่ะ สำหรับลูกค้าในไลฟ์วันนี้นะคะ รหัสชอชิงทอฐาน นะคะ อะไรนะคะ อ๋อ ลาลด 1,450 นะคะ ตัวนี้นะคะ รหัสชอชิงทอฐาน 12 ค่ะ ชอชิงทอฐาน 12 นะคะ มีทั้งหมด 6 สีนะคะ มีทั้งหมด 6 สีนะ สีฟ้าอมเทานะคะ หรือว่าสีฟ้า น้ำอัญชันก็ได้นะคะ เรียกได้ 2 สีเลย แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ สีขาว สีเขียวมะนาว สีเขียวโอลิฟ แล้วก็สีชมพูนะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ รุ่นนี้นะ งานสวยมากนะคะ ตัวเสื้อเนี่ยมี glitter ในตัวด้วย ก็คือใช้ตัวเลื่อมนะคะ สีของตัวเสื้อเลยนะคะ สีของตัวเสื้อเป๊ะเลยนะ เข้ามาแต่งข้างในตัวเสื้อนะคะ ฉะนั้นรุ่นนี้นะคะ จะเป็นงานสวยพรีเมียมอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาจับต้องได้นะคะ ในราคาที่ย่อมเยาเลยนะ สำหรับตัวนี้นะคะ สวยทุกสีเลย จริงๆอยากใส่ให้ดู